สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของความรักความสัมพันธ์แล้วก็จะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรคำพยากรณ์นี้จะเป็นช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ มาดูกันว่าเขาคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบแรกคือไพ่ The Sun เป็นไพ่แปดเหรียญ ไพ่ The World The Hermit แล้วก็เป็นไพ่เด็กถืออ่าเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญทีนี้เรามาดูกันต่อว่า จิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันต่อนะครับไพ่ที่เด้งออกมานะครับไพ่นี้เลยเป็นไพ่สิบดาบ แล้วก็เป็นไพ่ The Temperance นะครับ เด็กถือถ้วย ไพ่ไนท์ถือถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ ห้าเหรียญอิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ คิงถือไม้ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของเขาคนนั้นนะครับคิดอะไรยังไงตอนนี้กันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเองอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเคลียร์นะครับความชัดเจนให้กับตัวคุณได้นะเท่าที่ดูเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่มีอะไรที่มีการตอบโจทย์ในทิศทางที่ดีและมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะปรับมุมมองปรับความคิดกับในเรื่องของทัศนคติกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับเขาได้ดีขึ้นแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งมีโอกาสที่เขายังจะปรับความเข้าใจกับเราได้ยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณได้ยังมีโอกาสที่เขาจะเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวคุณได้นะครับเพียงแต่เราต้องใช้เวลากับการอดทนรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะครับถามว่าทำไมเราต้องอดทนทำไมเราต้องรอคอยด้วยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหตุผลนะครับกับสิ่งที่ เขากับเราคิดมันอาจจะดูสวนทางและอาจจะดูต่างมุมมองกันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอย่างนี้ครับชาวเมษลัคนาเมษคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของบางทีอ่ะคุณคิดอะไรคุณทำเลยอ่ะมันไม่ไม่โอเคนะคุณต้องพยายามไต่ตรองก่อนตรึกตรองก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำลงไปเนี่ยหนึ่งมันมาจากอารมณ์ความรู้สึกหรือเปล่านะครับเป็นหลักหรือเปล่าสองคุณคิดดีแล้วโดยการตัดสินใจดีแล้วหรือเปล่านะครับสามคุณได้มองมุมมองนะครับในลักษณะของเขาแล้วหรือยัง นะครับ เราต้องมองในมุมมองของเขาด้วยว่าบริบทของสิ่งที่เราต้องการคำตอบ หรือเราต้องการที่อยากจะให้เขาเคลียร์ความชัดเจนให้เราเนี่ย เราอะเข้าใจเขามากหรือน้อยแค่ไหน เราพร้อมที่จะปรับมุมมองกับเขามากแค่ไหน อืม การที่เราจะใส่ใส่ใส่กับเขาเลยเนี่ยนะครับ มันคืออารมณ์ มันคือความรู้สึกอันเนี้ยบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณกับเขาอะนะครับ ไม่ผ่านทดสอบได้แบบเนี้ย เพราะอะไรครับ เพราะการที่เราจี้คำถามเขาเนี่ย เขาจะไม่พูดความจริงกับคุณเลย เพราะอะไรครับ เพราะเขากลัวและเขากังวล และเขาก็รู้สึกว่าการที่คุณจี้คำถามเนี่ย เวลาเขาตอบแล้วปุ๊บ แต่คุณน่ะจะมีความรู้สึกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราจะมีความคาดหวังมากขึ้นไง พอเขาบอกในทางที่ดีปุ๊บ คุณก็จะคาดหวังกับเขา พอเรา พอเขาบอกในทางที่ร้ายปุ๊บ คุณก็จะรู้สึกว่าเขาไม่รัก เขาไม่ชอบ เขาไม่โอเคกับเรา อะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยทำตัวไม่ถูกว่าตกลงเนี่ย เขาต้องทำตัวยังไงเหรอ ถึงจะเอาใจคุณได้ หรือจะตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการได้นะครับ แบบนั้นเป็นต้น แต่หลายคนอาจจะบอกว่าก็ช่วยไม่ได้อะ ก็เขาทำตัวไม่ ไม่ชัดเจนเอง แบบ อืม ก็ตอบยังไงดีล่ะ ถ้าเป็นผม ผมก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันแหละ ถ้าจะเอาแบบนั้นน่ะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เราอะไปพูดไปจัสหรือไปคุยไปอะไรกับเขาในลักษณะที่ว่าเขาอะไม่มีทาง คือเราอะประชิดเขาเกินไปโดยที่เราไม่มีระยะห่างอะ มันจะทำให้เขากับเราอะนะครับ มันเป็นอะไรที่ ที่รับรองว่าปรับและจูนกันไม่ได้แน่นอน ยกเว้นแต่คุณจะเลือกที่จะตัดและจบ move on ไปแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเรายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต เรายังรักเขาอยู่ เรายังต้องการเขาอยู่ เรายังไม่อยากไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ เรายัง เรายังอยากประคองความรักไปได้นะครับ คุณก็ต้องแบบใจเย็นกว่านี้อ่ะ ไม่ได้แปลว่าเราห้ามทวงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาจะให้คอมมิตเมนต์กับเราอยู่ และมีโอกาสที่เขาจะเคลียร์ความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณ เพียงแต่เขาต้องตกผลึกและคิดหรือตัดสินใจมากกว่านี้ แล้วเราอย่าเพิ่งไปแบบ น้อยเนื้อต่ำใจ อย่าเมื่ออย่าเพิ่งไปคาดหวัง อย่าเพิ่งไปแบบจุดประเด็นกับเขาจนเกินไปอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันบ้าง ไพ่เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรบ้างว่าความรู้สึกของเขาคิดยังไงเนาะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยได้ไพ่ The World The World แปลว่าไพ่สิ้นสุดและการเริ่มต้น และยังหมายถึง completed ด้วย นั่นแปลว่า เขาเนี่ยมีโอกาสที่อยากจะเคลียร์นะครับ ปัญหาสิ่งต่างๆ ความชัดเจนให้กับตัวคุณแล้วแหละนะครับ ไพ่ The World ถ้าตัวคุณเองเข้าใจในบริบทในสิ่งที่เขาเป็น เขาจะพยายามจบเรื่องทั้งหมดและเคลียร์ให้คุณนะครับ สิบดาบกับ The World มา และมีไพ่ใบนี้ด้วย ไพ่แห่งการเริ่มต้น จริงๆอ่ะ The World เนี่ยมันคือซ้อนไพ่ระหว่าง สิบดาบกับ ใบนี้เลยนะครับ The World เนี่ยเป็นไพ่ใบเดียวที่หมายถึงว่า สิบดาบกับไพ่ The Sun มาพร้อมกัน ถามว่า The Sun กับสิบดาบมันแปลว่า The World ตรงไหนถูกไหมครับ อย่างนี้ครับสิบดาบหมายถึงการจบสิ้น The Sun หมายถึงการเริ่มต้น เห็นไหมครับ แล้วใบเนี้ยใบเดียวเนี่ยมันแปลว่าสิ้นสุดและเริ่มต้นเหมือนกัน ถามว่าแล้วสิ้นสุดและเริ่มต้นเนี่ยมันแปลว่าอะไรไปให้ฟังอีกนิดนึงได้ไหม มันแปลว่าคือหมายถึงว่าคุณต้องการเคลียร์นะครับกับปัญหา คุณต้องการที่อยากจะให้เขาอะแบบเหมือนเอ็นเอียงมาทางเราหรืออะไรยังไงนะนะครับ หรืออยากจะคุยหรืออยากจะคุยหรืออยากจะพูดอยากจะ ทำความเข้าใจกัน เคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนเนี่ยมันก็คือจะทำได้ก็ตอนก็ตอนที่ The World มานี่แหละนะครับ แบบนั้นเป็นต้นไง มันแปลว่าเขากับคุณเนี่ยยังมีโอกาสที่ยังจะเป็นคู่กันได้ และสามารถเคลียร์ลงตัวกันได้มากขึ้นแบบเนี้ยเป็นต้น นี่คือบอกว่าเขาเนี่ย เริ่มพร้อมที่จะเปิดใจนะครับ กับการที่อยากจะเคลียร์กับคุณแล้วนะใครที่แบบว่าเหมือนคาราคาซังมานานแล้ว มีความไม่ชัดเจนมานานแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยนิ่งมานานแล้ว ไม่ค่อยตอบโจทย์มานานแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเขากำลังจะเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวคุณแล้วนะครับ มีไพ่ The Hermit มา The Hermit แปลว่าเขาเหมือนตกผลึกดีแล้ว คิดแล้วตัดสินใจแล้วนิ่งแล้วเงียบแล้ว จนเขามีความรู้สึกว่าคิดได้แล้วแหละ ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับ เลือกทางเดินแบบไหนกับตัวคุณ มีโอกาสที่เขาจะเคลียร์ความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณแล้วนะครับ แบบนั้นเป็นต้นไพ่ The Hermit เนี่ยแปลว่าเขาจะนิ่งเงียบไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นช่วงกลางเดือน พอช่วงปลายๆมาเขาก็เริ่มจะเคลียร์ให้คุณได้ แบบนั้นเพราะเขารู้สึกว่าตกผลึกแล้ว คิดแล้วตัดสินใจแล้วว่าโอเค ถ้าเกิดคุณไม่ไปแบบวุ่นวายกับเขาเลยนะครับ แล้วแบบเหมือน ไปบอกเขาอย่างเดียวว่า อืม ขอให้คุณเคลียร์ให้ฉันชัดเจนนิดนึงเนาะ แล้วฉันจะรอคำตอบนะ ประมาณนั้นประมาณนี้ คุณก็บอกไป คุณก็บอกแค่เนี้ย แล้วคุณก็ทำทำหน้าที่ของคุณไป แล้วระหว่างเนี้ย อย่าไปเล้าหรือเขา อย่าไปจดจดกับเขา อย่าไปอะไรกับเขา นะครับ อย่าไปกดดันกับเขานะ ประมาณนั้น ให้เขาค่อยๆคิดแล้วตัดสินใจไปเรื่อยๆ แล้วบอกว่าวันนั้นวันนี้คุณจะมาเอาคำตอบ คุณก็แค่เท่านั้นนะ แค่นั้นเองนะครับ มันอาจจะทำให้ทุกอย่างนะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้เช่นกัน วิธีพูดอะนะครับ มันมีวิธีเยอะแยะที่เราจะพูดได้นะครับ ถ้าเกิดเรายังแบบตามเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกแบบ นอย มีความรู้สึกเหมือนเขาไม่ตอบโจทย์ ทำไมเขาไม่พูดกับหนู ทำไมเขาไม่รักหนู ทำไมเขาไม่ชอบหนู ทำไมผมไม่ เขาไม่พูดกับผม เขาไม่พอใจอะไร คืออย่าเพิ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าเพิ่งแบบคิดอะไรแบบ เนกาทีฟ จนเกินไปอ่ะ ห้าเหรียญน่ะ บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกขาดแคลนกับความรู้สึกกับสิ่งบางอย่างที่เขาแบบ รู้สึกแล้วคุณอ่ะอาจจะคิดไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ อย่างที่บอกแหละ เขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไป เรารู้ว่าเขามีคนอื่น เราคิดว่าเราเขาไม่รักเรานะครับ คิดว่าเขาอยากจบกับเรานะครับ แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่นะ เขาไปตกผลึกอยู่ เขาไป เขาเรียกว่าอะไรนะเขาวิตกเขาตกผลึกกับการคิดการตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะเอายังไงดีกับมุมมองความรักครั้งนี้นะครับแบบนั้นเป็นต้นถามว่าแล้วมันมีโอกาสไหมที่เขาจะไปจากเราเลิกกับเราหรือหรือไม่อะไรกับเราแล้วมีโอกาสไหมมี มันอยู่ที่ตัวคุณทำตัวคุณทำยังไงอะนะครับถ้าคุณยังไปจุกจิกเขาคุณยังไปเล้าหรือกับเขาคุณยังไปเยอะกับเขาคุณยังไปแบบจัสกับเขาต้องการคำตอบเขาอยู่ตลอดเวลาเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาหรือนอยเขาตลอดเวลาโอ้โหเขาก็จบกับคุณได้นั่นแหละสิบดาบเลยเห็นไหมมันมีโอกาสที่เขายังจะจบเราได้นะอยู่ที่พฤติกรรมของเราถ้าเรานิ่ง เราเงียบเราชัดเจนคุณอยากได้ความชัดเจนคุณก็ต้องชัดเจนกับเขาด้วยถามว่าชัดเจนยังไงคุณบอกว่าคุณจะรอคำตอบเขาคุณก็ต้องรอ ไม่ใช่แบบระหว่างทางแบบจะให้เขาเคลียร์ภายในเดือนสองเดือนแล้วแล้วแบบระหว่างทางนี่ตามทุกวันเลยแบบเนี้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เขาเรียกว่าจุกจิกเขาเรียกว่ากวนใจนะครับเขาไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าแบบอันนี้อันนี้ต้องขอพูดตรงๆเพื่อให้คุณเห็นภาพนะเพราะถ้าเกิดคุณไม่เห็นภาพคุณก็จะยังทำพฤติกรรมแบบนั้นอยู่แล้วเมื่อไหร่คุณจะคืนดีกับเขาได้สักทีนะครับมีแต่เขาจะไปเท่านั้นแหละเพราะเขารู้สึกว่าคุณพูดไม่เข้าใจคุณพูดไม่ฟังคุณพูดไม่เคลียร์ หรือบางทีเขาพูดแล้วแต่เราไม่เคลียร์นะครับเขาอาจจะพูดแล้วนะชัดแล้วนะแต่คุณไม่เคลียร์ ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนี่คือหนึ่งสาเหตุแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยพยายามนะครับที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราเราต้องพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้างบางทีการที่เรายึดอยู่กับสิ่งเดิมๆยึดอยู่กับสิ่งเก่าๆยึดกับสิ่งที่มันแบบเหมือนรูปแบบเดิมๆอะกับความรักความสัมพันธ์นะบางทีแล้วอะมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงเลยการที่เราเข้าใจการที่เราเรียนรู้การที่เราปรับอะมันจะทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับหลายคนเนี่ยมามาฟังคำพยากรณ์เนี่ยเหมือนแบบ อยากได้คำพยากรณ์ที่ดีอะแต่จริงๆแล้วดวงมันไม่ได้ดีแบบนั้นน่ะแล้วบางคนก็เฟลบางคนก็บอกว่า เฮ้ยฟังคำพยากรณ์แล้วร้ายกว่าเดิมอีกแบบนั้นเป็นต้น คือเอาจริงๆ คำพยากรณ์อะนะครับมันไม่ได้เข้าข้างคุณเสมอไปหรอก คุณอาจจะไปเสพคำพยากรณ์ที่ดีเกินไปก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องดีสิฉันต้องได้ฉันต้องแบบนั้นแหละแบบเนี้ยมันไม่จริงๆมันก็ไม่ใช่หรอกครับมันอยู่ที่พฤติกรรมของเราเนาะว่าเราจะปรับหรือเราจะเข้าใจหรือเราจะยอมรับมันมากแค่ไหนหลายคนน่ะไม่ยอมรับความจริง รู้ทั้งรู้แหละว่ามันมันไปต่อไม่ได้อะแต่ก็ยื้อสุดชีวิตนะครับอะไรประมาณนั้น พอหมอดูบอกว่ามีโอกาสจบนะมีโอกาสเลิกนะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมันมันคงแบบไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะเท่าที่ดู แบบบางคนจิตตกเลย ทั้งที่ตามจริงรู้อยู่แล้วนะ ว่าตัวเองจะต้องเลิก แต่มาฟังคำพยากรณ์เหมือนกับว่าหมอดูคือเทวดาจะต้องเปลี่ยนชีวิตให้เราได้ คือมันไม่ใช่เนาะ คือแบบต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีเขาก็มีจรรยาบรรณอะ เขาต้องรับผิดชอบคำพูดของเขาไง ว่าเออไพ่มันบอกแบบนั้นเขาสื่อได้แบบนั้นมันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่ายังไงเขาก็ต้องพูดในบริบทของไพ่ที่บอกมา ดังนั้นน่ะคุณก็ต้องพยายามเข้าใจ พยายามปรับและเรียนรู้กันบ้างนะครับ กับความเป็นจริงเนาะ แล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้ ถ้าเรารู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง พยายามมองโลกในแง่ดี เด็กถือถ้วย อันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะครับ เด็กถือเหรียญธาตุดินราศีพฤษภ ราศีกันราศีมังกรก็ได้เช่นกันนะครับแปลว่าคุณเองนะครับ มีโอกาสที่จะต้องดูแลเอาใจใส่กันและกันพยายามเติมเต็มความรู้สึกกับการเรียนรู้การพัฒนา อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่คุณแบบขาด แล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบห่างหาย ความรู้สึกที่ไม่มั่นใจคุณต้องเติมเต็มนะครับ หนึ่งเหรียญเนี่ย เด็กถือเหรียญมาเนี่ย แปลว่าค่อยๆเติมเต็มไปทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเรามัวแต่ขาดแคลนวิ่งแต่ตามหาเขาตลอดเวลา เขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย เพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวคุณก็วิ่งตามเดี๋ยวคุณก็ตามเขาตลอด แล้วเขาจะรู้สึกแบบไหนล่ะครับ มันก็เหมือนกับเราเป็นของตายของเขาไปแล้วไง ดังนั้นน่ะ เราก็ต้องแบบรักตัวเอง โดยการที่เราบางทีก็ต้องแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ เหมือนเราก็ต้องพยายามมี safe zone ของตัวเองบ้าง มีความรู้สึกที่มันแบบเติมเต็มตัวเองได้บ้างอ่ะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ผูกมัดแต่กับเขาอ่ะ มันทุกอย่างมันก็ไม่ดีเนาะ ประมาณเนี้ยนะครับ เด็กถือเหรียญไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แล้วก็เด็กถือถ้วยพยายามมองโลกในแง่ดี แล้วมันจะทำให้ตัวคุณเติบโตเป็นถึงไพ่ไพ่อัศ คิงถือถ้วยนะครับ จริงๆคุณยังมีเสน่ห์ดึงดูดเขาได้นะครับ มีคิงถือไม้มาด้วยเกือบทุกราศีธาตุเลยที่เกิดขึ้นเนี่ย แปลว่ามีโอกาสที่คุณยังจะสามารถพัฒนานะครับ แล้วมองการไกลไปอนาคต แล้วทุกอย่างจะลงตัวมากกว่านี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ ถ้าเราเปิดใจยอมรับพยายามอ่อนหวานอ่อนโยน หรือพยายามเขาเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้มากที่สุด แปด เหรียญนะครับ ขมักเขม้นกับความรักความสัมพันธ์ แต่อย่าจริงจังเกินไปนะครับ ทุกอย่างอ่ะมันต้องมีลิมิตไม่มากเกินไป และก็ไม่น้อยเกินไป แล้วความรักของคุณจะอยู่ในกึ่งกลาง แล้วทุกอย่างมันจะยังเสถียรต่อไปนะครับ จริงๆความรักของคุณยังสามารถเคลียร์ได้ ยังสามารถปรับทิศทางความรักได้ ยังมีแสงสว่าง ยังมีการเริ่มต้นใหม่ได้ ยังมีการจบสิ้นทุกอย่างและเริ่มต้นใหม่แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ